สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เจอกับคลิปคุณนพก็ต้องยิ้มก่อนนะครับ ทำไมคุณนพถึงเน้นถึงเรื่องยิ้มจังเลยนะครับ ก็เพราะว่ายิ้มนี่มีมีประโยชน์มากมายนะครับ คุณนพก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับ ประโยชน์ของการยิ้มนะข้อแรกก็คือนะครับ ส่งเสริมสุขภาพจิต นะนี่เมื่อเรายิ้มแล้วนะครับ ร่างกายมันจะหลั่งสารนะครับ สมองมันจะหลั่งสารที่ให้ความสุข นะครับเพิ่มความสุขลดความเครียดนั่นเองนะครับ สุขภาพจิตนี่สำคัญ นะครับ เมื่อเรายิ้มนะครับอ่าทีนี้รอยยิ้มเนี่ยอ่ามันก็เกิด อ่าได้สองวิธีนะครับ อ่าวิธีแรกก็คือเราคิดถึงความดีหรือกุศลจิต อะไรต่างๆ บุญทานที่เราทำเราก็เกิดความปิติความมั่นใจ ความภูมิใจในตัวเราเราก็ยิ้ม นะครับ และอีก อย่างหนึ่งนะครับ เรานึกถึงเรื่อง ขำขันหรือมีใคร มาเล่าเรื่องขำขันให้เราฟังเราก็ยิ้มหรือหัวเราะนั่นเองนะครับ อันนี้ ฟังเรื่องต่อไปนี้นะครับ มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะชอบหนีโรงเรียนนะไม่ไปโรงเรียน ครูก็มาตามนะถึงถึงบ้านนะครับ คุณปู่ ซึ่งอยู่กับหลานก็บอกทันทีว่าไอ้หนู เอ็ง รีบหลบเร็วครูมาตาม นะเด็กก็พูดสวนขึ้นมาว่าปู่นั่นแหละต้องหลบเพราะผมไปโกหกครูว่าปู่ตาย <laughs> นะครับเมื่อมันมีอารมณ์ขำเราก็ยิ้มแหละนะครับนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ นี่แหละนะสาเหตุของการยิ้มนะครับ มันมาจากตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ นะ อ่าคุณนพก็จะพูดถึงเรื่องอความศรัทธาในตัวเองยังยังอยู่นะครับคือคือถ้าเรามีความศรัทธาในตัวของเราเอง นะครับ เราก็เกิดความมั่นใจในตัวเรานะครับ ก็ให้เอาความมั่นใจนั้นแสดงออกมาเลยนะครับออกมาให้โซเชียลคือโลกสังคมเนี่ยนะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากแสดงตัวตนนะครับ อยากจะให้ทุกสังคมได้รู้ว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาแสดงออกมาเลยนะครับ อย่างที่คุณนพทำอยู่เนี่ยนะครับนะเอาตัวตนออกมาให้เพื่อนเห็นนะเอาสิ่งดีๆออกมาเผยแพร่นะครับ นี่นะครับคือการแสดงตัวตนของเราออกมานะครับ โดยการที่เรามีความมั่นใจในตัวเองนะครับ และก็ ภูมิใจในตัวของเราเอง อย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาเดินไปติ๊กตอกติ๊กตอกตลอดเวลานะครับ ไม่ได้ทำอะไรทำเสียนะครับ สิ่งดีๆนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงจุดนั้นแล้วไม่มีโอกาสทำนะครับ คุณจะเสียใจนะครับ สวัสดีครับ พบกับคุณนพห้าอใน ติ๊กต็อก ครับ